ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เอามือนี้ก็เป็นนั่นเช้าวัน มือวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัส <laughs> วันพฤหัสบดี เป็นไดกันแน่นอสำบายกันดีอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง พาคุณยายมาหาหมอ <laughs> คุณยายเขาห้องฟอกไตแหล้วพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็มานั่งมานั่งรอเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง ภาพบรรยากาศก็ อัน ช่วงอันตีห้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอันยังมืดอยู่พี่น้อง ยังมืด ยังมืดยังค่ำอยู่ ฝนก็ตก เมื่อวานนี่ช่วงบ่ายๆ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเลย อยู่อั่น บ้านสาวสว่าง ฝนตกแห้งจนไปฮอด ตั้งแต่บ่ายสองจนฮอด หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนี่ละพี่น้อง ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ละ เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนพอดี <laughs> คนกำลังเลิกงานพอดีตก ฟ้าก็ฮ้องว่าซั่น เหมือนเก่าเช่นเดิมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก อยากมาพูดมาคุยกับพี่กับน้องนี่ละ พอหายพอหายเหงา อันคุณยายมูลกะไคแน่อยู่ กะบ่เมื่อยบ่เพลียปานใด ก็กินข้าวก็ กินข้าวก็กินปกติอยู่ เมนูก็ไข่ปลา การตาม ตามเท่าที่กินได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องสาวสว่างก็ได้ มาพูดมาคุยกับพี่น้องพอพอให้อัน พอให้คลายเหงาเนาะพี่น้อง <laughs> กินข้าวแซ่บนอนหลับก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีโรคมีภัยก็ดี มีโรคมีภัยก็รักษาไป ตามอาการ มวลญาติก็ตามกันมา <laughs> ขยันคุณยายมูลก็ได้ เฮ็ดอั่นเฮ็ดเวียก นำดอกไม้ดอก ไหลเลานั่นล่ะ ขยันเทื่อก็เอาแต่ใจตัวเองอยู่ ต่างคนต่างก็ อันเริ่มอายุหลายแล้วเนาะพี่น้อง มีความคิดเป็นของตัวเอง ผู้ใดก็ว่าเจ้าของอัน อันถูก ผู้ใดก็ว่าเจ้าของอันนี้เนาะ เฮาก็ เฮาก็เป็นลูก เฮาก็ อัน เป็นเด็กน้อยตลอดเนาะพี่น้อง <laughs> มีแมงเม่า แมงเม่าตัวใหญ่ ฝนตกแมงเม่าก็ออกเนาะพี่น้อง อึ่ง อึ่งก็คือสิออกอยู่ดอก อัน สมัยแต่กี้ก็ มันก็บ่สกปรกปานใดเนาะ มันก็มีตั้งแต่ มีตั้งแต่ป่าแต่เขาเนาะพี่น้อง มีแต่ป่าแต่ทราย ซุมื้อนี้เรือนคนก็หลาย มันก็บ่ค่อยมีนะ มันก็บ่สะอาดปานใดแหน่ อึ่งก็บ่ค่อยมี สมัยแต่กี้มันมี มีแต่ขี้ มีแต่เดินขี้ดิน ว่างเปล่า มีแต่ป่า มีแต่ทรายมันละหลาย สมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีได้ยินแต่เสียงอึ่งก็ได้ แมงเม่าก็ ฝนตกมันก็ออก เราถึงมันก็ฮ้องละ <laughs> ภาพบรรยากาศพี่น้อง อยู่ห้องพักญาติ อันศูนย์ไตเทียมนี่ล่ะ หมู่ก็นั่ง ผู้นั่งก็นั่ง ผู้นอนก็นอนอยู่ สาวสว่างก็เลยออกมานั่งอยู่ หม้องระเบียง ห้องครัวนี่ล่ะ <laughs> มันยังค่ำยังมืดอยู่ น้ำก็ฝนตกแห้ง น้ำก็เชอะแฉะพี่น้องเอ้ย ย่างไปนำถนนหนทางก็ลางเทื่อก็ มันมีน้ำขังอยู่ พู้นละจักหกโมงเจ็ดโมงพู้นละจั่ง จั่งย่างออกไปหาซื้อกิน <laughs> บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง ไปดูหลายก็ขี้คร้าน ขี้คร้านไปตลาดไปดูหลายก็ได้ หาซื้อไข่ซื้อ ไก่ไว้ แต่กี้สาวสว่างไปยามเช้าอยู่ มันหลากหลายนะ คนนั่นมารับของยามเช้า อั่น ม่วนนั่นรถมอเตอร์ไซค์เขามารับของไปขาย ตามมันบ้านนั่นบ้านนี้นะ แม่ค้าหลายหลาย มันก็ให้เราได้เลือกหลากหลาย อั่น เทิงมันก็ราคาก็บ่ บ่แพงหั้นนะ ราคาถูกพี่น้อง บัดนี้มันก็แต่เช้าเนาะ ลางเทื่อก็ขี้คร้านไปล่ะพี่น้อง ก็ ไปยาม ยายเลาออกเครื่องมาลางเทื่อก็จั่งไปแวะ ไปหาซื้อไก่ซื้อไข่ไว้ กินแต่แนวเดิมเดิมเนาะพี่น้อง หมุนเวียนไป คิดอยากกินซุปหน่อไม้ส้มอยู่ เดี๋ยวสิซุปหน่อไม้ส้มกินจักมื้ออยู่ดอกพี่น้อง ป่นปลาทูใส่ สาวสว่างกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำหนักก็ขึ้น จำกัดอาหาร ญ้อนนั่น คอเลสเตอรอลนี่ล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็บ่อยากกินยานะก็ลด อั่น ลด จำกัดอาหารว่าเถาะไป <coughs> แต่ปานนั้นก็แต่ปานนั้นก็บ่ลดอยู่ <laughs> ตามวัยเนาะพี่น้องเนาะ ตามวัยเรา เรามันก็ ความสูงเราก็บ่สูงปานใดมันก็ตามวัยนำแหน่ จำกัดอาหารนี่ล่ะ เดี๋ยวสิซุปหน่อไม้ส้มกินอยู่ รึสิแกงหน่อไม้ส้มก็บ่จักล่ะเบิ่งก่อน ซดสิร้อนร้อนก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน มันคิดหิวข้าวเนาะ <laughs> เช้ามาก็คิดหิวข้าวเด้พี่น้อง สาวสว่างตื่นมาก็ต้องกินกาแฟซะก่อน คันทรงหิวก็กินไข่ไปรองท้อง แม่สาวสว่างก็ สาวสว่างนึ่งข้าวแต่ตีสามพู้น เทิงนึ่ง นึ่งข้าวเทิงหุงข้าวไว้ เตรียมแนวกินไว้ให้อ้าย ก็ต้มข้าวต้มไว้ ข้าวต้มใส่ไข่หั้นนะพี่น้อง คุณยายก็ปั้นกินข้าวแต่เช้าเช้าพู้น กินกับไข่ต้ม กินกับขนม กับขนม อั่น พอได้กินกับข้าว กินข้าวกินยาหลังอาหารนะพี่น้อง ก่อนมาจั่งเจ็ดโมงกว่าก็หา ก็ห่อข้าวมาก็หาสู่ยายกินอีกเด้อบัดนี้ อีแม่สาวสว่าง สาวสว่างเอิ้นยาย <laughs> เอิ้นยายนำหลาน เอิ้น เอิ้นยายนำ นำลูกนำหลาน กินข้าวแซ่บนอนหลับก็ ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดูแลกันไปนี่ล่ะ มีหยังก็กิน ไปตาม ตามความเป็นอยู่ตาม ก็ถือว่าบ่อึดแนวกินพี่น้อง เราคิดอยากหยังเราก็ได้กินนะพี่น้อง กินไปตาม ท้องถิ่นเฮานี่ล่ะไป มันสิอ่อมขี้เหล็กอยู่ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ ได้หนัง หนังต้มก็ซื้อมา ซื้อมา มาแกงอ่อมใส่อยู่ดอก มื้อใดก่อนพี่น้อง คิดว่าอยู่ อ่อมขี้เหล็ก สาวสว่างก็มักอยู่ คันใส่เนื้อใส่หมูหลายก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คันให้แซ่บแม่นนั่น ปิ้งปลาหมึกฉีกใส่นำนี่นัวแซ่บ มันกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย สาวสว่างกินผู้เดียวเด้ อ้ายสาวสว่างก็บ่กินอ่อมขี้เหล็ก แต่กี้เลากินอยู่ บัดนี้เลามาบ่สำบายเลาก็คะลำกินเลา แม่สาวสว่างก็กินบ่ได้ โพแทสเซียมสูง ผักใบเขียวหมอเพิ่นห้าม แกงอ่อมสาวสว่างก็มีแต่ตักฝากอ้ายไปจังหัน ก็ซั้นก็ไปจังหันเอง แล้วก็ เทื่อก็แบ่งให้อ้าย เทื่อก็ต้ม ได้หลายปั้นก็เอาไปให้หมู่ ให้ซุม ป้าซุม อั่น ข้างบ้านนะ ม่วน ม่วนพี่ม่วนน้องนี่ล่ะ ต้มปั้นแล้วก็เอาไปฝากเพิ่น เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกินเอง <coughs> เฮ็ดกินไผกินมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไปให้เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดกินของเพิ่นนะ แล้วแต่เพิ่นสิปรุง <laughs> เฮาว่างเฮาก็เฮ็ดกินไป เนาะพี่น้อง บ่ว่างเฮาก็ซื้อ มันก็บ่อึด เขาขายก็ได้ เขาก็เฮ็ดสะอาดก็แซ่บคือกัน คันเฮาว่างอยู่เฮาก็เฮ็ดกิน สาวสว่างก็ว่างอยู่ สาวสว่างก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย บ่ว่างก็ซื้อกินคือกันล่ะ ก็เที่ยวมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็อย่าฟ้าวเบื่อ สาวสว่างเด้อเบิ่งไปซะก่อน ก็เที่ยวมาจั่งซี้ล่ะ ต้องแต่งต้องแต่งมานำกัน <laughs> ไคอยู่เลาก็ปกติอยู่ ก็ไปเรื่อยเรื่อย ก็ ก็ยังไคอยู่ดอก คันมีอาการนู่นนี่นั่นก็โอ๊ย ก็คิดยากอยู่พี่น้อง คันเลาปกติจั่งซี้ก็พอไปพอมาอยู่ ก็เบิ่งแยงกันไปเนาะพี่น้อง ไคแต่ปีนี้ก็บ่ร้อนปานใด ก็ยังมีฝนตกอยู่ ก็ยังไคอยู่ อากาศบ่อบอ้าวปานใด ก็จั่งซี้แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ย หมอนัดก็มา ก็ตามหมอนัดหั้นละพี่น้อง บัญชีอั่นสมบูรณ์ก็เดี๋ยวสาวสว่างก็สิได้ไปรับอีกอยู่ ลูกเต้าเพิ่นก็สิลงกรุงเทพแล้วเพิ่นก็สิอยู่ผู้เดียว อันไปอยู่วัดเลาก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ยาคูก็อีกกุฏหนึ่งพู้นน่ะตั้งไกล บริเวณวัดกว้างเนาะ ห้าหกไร่ ยาชีก็อยู่ผู้เดียวเลาก็อยู่ได้ เลาเคยอยู่จั่งซี้มายี่สิบ ยี่สิบกว่าปีละ เลาก็อยู่กุฏผู้เดียวเลา ยาคูก็อยู่พู้นอีกกุฏตั้งไกลหนึ่ง ใครแต่มีแม่ออก เทื่อก็มีผู้เฒ่ามานอนเป็นหมู่ แต่ว่าช่วงหลังหลังมานี่เลาไปเฝ้า อั่น เฝ้าสวนเฝ้าต้นหมากรากไม้ให้ลูกเลา เขาปลูกเครื่องไว้ เขาผัดลงกรุงเทพบัดนี้ ก็เลยได้มาเฝ้าอยู่เรือนหั้น ก็เลยบ่ค่อยได้ไปวัดช่วงนี้ ซั้นดอกพี่น้อง ก็ได้ไปรับอีกอยู่ หมอก็สินัดอีกแล้วนี่ อาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อนี่ล่ะพี่น้อง หมอตานัดเพิ่นเด้อบัดนี้ ก็สิได้รับกันไปกันมา โคมว่างเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลกันไป เอ้า เว้าไปเว้ามามันก็ทรงอยากแจ้งเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง ฟ้าก็ได้ ทรงบ่มืดปานใดแล้ว <laughs> เบิ่งแยงกันไปเนาะพี่น้อง คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอยู่หั้นแหล้ว อยู่ทางใกล้ทางไกลก็ได้ พี่น้องเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องเรานี่ล่ะ ยามว่างก็ว่างพี่น้อง ยามบ่ว่างก็ ก็คือจั่ง คือจั่งสิว่างตลอดบ่แม่นเดะ ยามยากสาวสว่างก็ยากอยู่ ยากนำเวียกยาก ยากนำการไปการมานี่ล่ะพี่น้อง ไปนั่นไปนี่ ดูแลกันไป เลยบ่ค่อยได้ไปเที่ยวไปเล่นไสดอกพี่น้อง มันไปไสบ่ได้ มันก็ต้องได้อยู่นี่ เพราะว่ามันก็เที่ยวมาจั่งซี้แล้วนี่ ไปต่างจังหวัดสิไปเที่ยวไปเล่นทางอื่นก็บ่ได้แล้วก็ต้องดูแลกัน ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ไปนี่ละมันก็ดีอยู่ เรือน อั่น อำเภอเราก็ ก็ดีอยู่ มีหม้อง มีหม้องเที่ยวหม้อง อันนี้ก็ดีหลากหลายอยู่ เดี๋ยวก็มีเทศกาลงานอันนั้นอันนี้มา ก็พอได้มาย่างมาเล่น เปิดหูเปิดตาเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าไปเว้ามาก็เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย คือเห็นหยังก็อยากกิน <laughs> คือเห็นหยังก็ทรงอยากเนาะ ตื่นแต่เช้าพี่น้องมันเลยหิวข้าว ตื่นก่อนเวลาอยู่ในมื้อนี้ก็ได้ มันนอนแต่หัวค่ำนะพี่น้องพากันเข้าบ้านแต่ห้าโมงแลง ฝนก็ตกแฮงฟ้าว แนวมันก็เฮาบ่ได้มีเฮ็ดเวียกหยังเนาะ เฮาก็แล้วเวียกเฮาก็เข้าในเรือน พากันเข้าในเรือน แต่อั่น หัวค่ำเมื่อวานนี่ สองทุ่มสาวสว่างก็นอนแล้ว <laughs> พากันนอนแล้วตื่นแต่เช้าบัดนี้ ตีหนึ่งก็หูเมื่อล่ะ เบิ่งแยงกันไปเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แต่บ่มีหยังดอกกับชีวิตกะไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> ก็สิคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละครัวแต่ละเรือนก็ได้ ยามยากก็ยาก ยามบ่ยากก็ไปเรื่อยๆ พอได้พูดได้คุยกันไป <laughs> ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็เริ่มมานี่ละ เอ้า ย้ายมาทางพี่ให้พี่น้องเบิ่ง ก็ยังชมพูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศก็ชมพูอยู่ มานั่ง มานั่งเล่น นอนหมู่เขาก็นอน ผู้นั่งก็นั่ง ผู้นอนก็นอนอยู่พี่น้อง มาแต่เช้าแล้วเขาก็เมื่อย <laughs> มาแต่ดึกแต่เช้าแล้วก็ จักสิเฮ็ดหยังก็นอนพักเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มันก็อันนี้ละเนาะ เฮาก็ มื้อใหม่มื้อนั้นก็จั่งพูดคุยกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเก่าเช่นเดิม <laughs> เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้อง สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจก็ได้ ก็ยัง เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกันไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละเว็น ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ มื้อนี้กะ สวัสดีจ้า